มันก็เข้าในข้อเรื่องสวัสดิการที่เหมาะสม ใช่ไหมคือให้ชุมชนมันเป็นหลักการหนึ่งที่เรา คือต้องทำต่อเพราะว่าหกเดือนหลังเราก็ตกเกิน
เข้า
นะครับ
เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งมันคงเป็นเรื่องของ อ่าที่เสนอเรื่องของเพราะเพราะว่าพี่น้องเราเนี่ยที่มีที่ด้วยกัน
คือคือตอนนี้ ตอนนี้เรามีหลักการอยู่ คือถ้าผู้สูงอายุมันก็มีกรมผู้สูงอายุ คือตอนนี้สสคล้ายๆว่าเราเป็นพมหมายความว่างานในกระทรวงต่อจากนี้มันแผนงานต่อไปเลยว่าว่าจะขยายไปยัง จังหวัดต่างๆทางเดินไปทางนี้ คือ นี่คือที่ผ่านมาจนถึงวันที่เก้าวันที่เก้าคือหกเดือนรัฐมนตรีเข้ามา ให้นโยบายที่มันตัวเรื่องนโยบายนี้ก็คือแบบนี้ว่าเรื่องการแก้ เป็นเรื่อง แล้วมีเรื่องมีเรื่องปฏิบัติคือร่วมกระทรวงว่าศาสนาที่มีหลักการอยู่แล้วบางจังหวัดพิจิตร เขาเอาพระมาเป็นอพม ฝ่ายสงฆ์คือเอาพระมาดูแลชาวบ้าน
น่าสนใจ ผมคิดว่ากระบวนการตั้งแต่การคัดเลือกว่าพี่น้องคนไหนในแต่ละจังหวัดที่จะสามารถเข้าโครงการนี้ได้ มันต้องมีคนคัดกรองร่วมกันนะครับคงไม่ใช่แค่ปชฝ่ายเดียวหรือว่าพวกเราฝ่ายเดียว แต่ในระดับจังหวัดอยากเห็นว่ามีคำสั่งไปที่มีกลไกในการคัดสรร ร้อยหรือร้อยต้นๆในในช่วงหกเดือนเนี้ยฉะนั้นจะดูว่าใครเข้าเกณฑ์ใครไม่เข้าเกณฑ์เพื่อคัดเลือกคนไร้บ้านที่อ่าที่ว่าเป็นเกรด เอ ก็ได้
รายละเอียดเนี่ยอาจจะคุยกันเพิ่มเติมอาจจะไปเซตนะครับกับพี่น้องคนไร้บ้านโดยเฉพาะในส่วนของแปดจังหวัดที่เราจะเริ่มดำเนินการในปีนี้ครับ
บาย เกี่ยวกับคนไร้บ้าน เรื่องของ ค่าเช่าบ้านคนละครึ่งเนี่ยมันเป็นแค่มาตรการมันเป็นโครงการหนึ่ง ไม่ใช่ทั้งหมด มันมันก็คืออย่างที่อาจจะรวมถึงคนไร้บ้านที่เกี่ยวกับสวัสดิภาพของเขาอะไรก็รวมอยู่ด้วยคือเรื่องนี้มันเป็นแค่ โครงการไม่ใช่มาตรการเลยด้วยซ้ำจริงๆแล้วมันเป็นนโยบายเรื่องสวัสดิการที่เหมาะสมถ้าพูดถึงนโยบายนะ รายงานรัฐมนตรีผมเป็นประธาน คณะที่ปรึกษาที่ดูแลเรื่องนโยบาย ดูแลเรื่องนโยบาย ติดตามนโยบายอยู่แล้วก็ให้รายงานตรงที่ผมคือ